อรุณสวัสดิ์ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป แรนดอมนะคะ เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือใครนะคะ อยากจะสมัครสมาชิกนะคะ มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาทนะคะ สมัครได้ทางไลน์เลย เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ส่งกระแสจิตกระแสใจมานะคะ ฉันอยากดูแลเธอนะ อยากดูแลเธอให้ดีกว่านี้ ฉันอยากดูแลเธอนะ อยากดูแลเธอได้ดีกว่านี้ แม้ว่าเธอเองจะพยายาม move on หรือเธอไม่อยากไปต่อในความสัมพันธ์แล้วก็ตาม แต่ฉันก็ยังเป็นฉันที่ยังคิดมากเรื่องเธอ ยังไม่สามารถที่จะปล่อยวางเธอได้จริงๆ แม้จะพยายามเดินไปข้างหน้าแล้ว แต่ฉันก็ยังไม่พร้อมที่จะทำใจ ยังไม่พร้อมที่จะตัดใจ ความรักมันเป็นเรื่องยากเนาะ มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ยากมากๆ แล้วเธอก็ขยันมาอ่อยทำให้ฉันรู้สึก เดี๋ยวโพสต์นั่น เดี๋ยวโพสต์นี่ เดี๋ยวดูมีความสุขอะ แล้วก็เธอก็ขยันน่ารักซะขนาดนั้น แล้วฉันจะปล่อยมือหรือฉันจะ move on ได้ยังไง เธอก็น่ารักให้มันน้อยๆหน่อยได้ไหม ความรู้สึกของฉันอะไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากปล่อยมือ แต่อยากอยู่กับเธอไปนานๆ นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ และถ้ามันเป็นจริงหรือมันมีโอกาส ฉันก็อยากจะขอบคุณเธอมากๆที่เธอกลับมา ขอบคุณเธอที่เธอให้โอกาส ขอบคุณเธอที่ เธอยังให้โอกาสฉันอีกครั้ง เธอรู้ไหมว่าฉันน่ะรักเธอมาก แม้ว่าจะคำพูดและการกระทำมันอาจจะไม่ได้แสดงออกมาเด่นชัด แต่ฉันอยากจะบอกเธอจริงๆนะ และความรู้สึกของฉันน่ะ มันก็เป็นแบบนั้นแค่กับเธอคนเดียวเท่านั้นด้วย แม้ว่าเธออาจจะรู้สึกว่าการเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดมันน่าจะดีกับเราทั้งสองคน แต่ฉันไม่ได้อยากเป็นเพื่อนไง อย่าโกหกความรู้สึกตัวเองโกหกความรู้สึกตัวเอง อย่าโกหกฉันเลย อย่าพูดว่าเราจะเป็นเพื่อนเลย เราเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ เป็นคนรัก เป็นแฟน เป็นคนคุย เป็นอะไรที่มากกว่านี้ได้ไหม เธอรู้ไหมว่าที่ผ่านมาฉันรักเธอนะ แต่ไม่แสดงออกต้องเก็บอาการมากแค่ไหน เพราะว่าฉันอยากจะรักษาเธอไว้ เพราะสำหรับฉันนะสิ่งที่ดีที่สุดอะมันคือการได้เจอเธอ แล้วฉันก็มองว่าเธอคือรักแท้ของฉัน คือคนที่ฉันอยากจะเริ่มต้นนับหนึ่งด้วยกัน และถ้าฉันถามเธอว่าเรา เริ่มต้นนับหนึ่งไปด้วยกันไหม เธอจะตอบตกลงหรือเปล่า เพราะว่าฉันตกหลุมรักเธอซ้ำๆซ้ำๆอยู่แบบเนี้ย มันไม่สามารถที่จะถอนตัวถอนใจได้แล้ว มีฉันแล้วก็มองแค่ฉันได้ไหม ถ้าตกลงที่จะคบกัน แค่บอกว่าจะมองแค่ฉัน แค่นี้ฉันก็โอเคแล้วนะ แต่ถ้าไม่ ฉันก็ทำอะไรไม่ได้หรอก ฉันก็คงจะบอกเธอว่าขอให้เธอมีวันที่ดีนะ และฉันก็คิดถึงเธอเสมอ เธอยังคือความรัก คือความคิดถึง คือความน่ารักสำหรับฉัน เพราะความรู้สึกของฉันน่ะ มันเปลี่ยนไม่ได้หรอก ฉันน่ะรักเธอมากกว่าที่เธอรู้ซะอีก และอย่าพยายามไล่ฉันอีกเลย อย่าพยายามอีกเลยได้ไหม ปล่อยให้ฉันรักเธอต่อไปแบบนี้เถอะ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่เคยแสดงออกหรือไม่ค่อยแสดงออกว่ารักฉันก็ตาม แต่ว่า ฉันอยาก รอต่อไปอีกนิดนึงอ่ะ ฉันอยากจะ รอดูสถานการณ์เผื่อวันหนึ่งเธอจะรักฉันได้ ฉันก็ยังไม่มีแฟนนะ และถ้าเธอยังไม่ได้มีแฟนก็พิจารณาฉันหน่อยได้ไหม เธอรู้ไหมว่าการได้เจอกันของเราอ่ะมันสำคัญมากๆสำหรับฉันเลยนะ รอแค่ความชัดเจน บางทีฉันแค่อยากให้เธอชัดเจนกับฉันหน่อยเถอะ หรือที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ฉันไม่ได้ชัดเจนนะ ฉันก็มีเหตุผลของฉัน แต่เหตุผลของฉันไม่ได้แปลว่าไม่รักนะ แล้วก็อย่าคิดว่าฉันจะรักคนอื่นไปแล้ว ฉันไม่ได้รักใคร ฉันอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอมากๆเลย แล้วเธอล่ะ อยากให้ฉันอยู่ด้วยไหม เชื่อใจฉันนะว่าฉันไม่ได้มีใคร เชื่อใจฉันนะว่าฉันไม่ได้มีใคร ฉันมีแค่เธอ แล้วก็ที่ผ่านมาไม่มีใครเข้าใจฉันได้ดีอย่างเธอหรอก ฉันน่ะชอบนะ เวลาที่เธอยิ้ม ฉันแอบชอบเธอมานานแล้ว และฉันก็อยากให้เราเป็นแฟนกันนะ ถ้าเธอจะพิจารณาใครสักคนหรือเลือกใครสักคนหนึ่ง เลือกฉันเถอะนะ ฉันรักเธอจริงๆ ฉันอยากเป็นแฟนกับเธอจริงๆ ฉันรู้สึกกับเธอแบบนั้นจริงๆนะ ได้โปรดให้โอกาสฉัน นี่คือข้อความตอนเช้านะคะ ที่เขาฝากมาบอกคุณ เดี๋ยวเราจะมาดูธาตุหรือราศีกันนะคะ จะมีราศีตุล ราศีสิงห์ ราศีกรกฎ ราศีกัน ตุล สิงห์ กรกฎ กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชื่อเล่นชื่อจริงนามแฝง Facebook IG ของเขาหรือว่าของคุณกันนะคะ จะมีตัวอะไรบ้าง มีตัว R นะคะ มีตัว H มีตัว Y มีตัว Q มีตัว W มีตัว M มีตัว P มีตัว T นะคะ วันพฤหัส วันอังคาร วันศุกร์นะคะ วันอาทิตย์ วันพุธนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมคุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย หรือใครอยากสมัครสมาชิกนะ มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาท หรือใครอยากกดคำว่า Super Thanks นะคะ หรือคำว่าขอบคุณนะคะ กดใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ ข้างๆปุ่มแชร์ เดี๋ยววันนี้เราไปก่อนก็หวังว่าเพื่อนๆจะแฮปปี้มีความสุขนะคะ เดี๋ยววันนี้นุ่นจะพาไปเที่ยวทุ่งทานตะวันที่ปทุมกัน เดี๋ยวจะเอาคลิปน่ารักน่ารักมาฝากนะคะ บ๊ายบายค่ะ